สวัสดีค่ะพบกับไทยรัฐอีกแล้วนะคะไทยรัฐจะมาทำขนมจีนไทยรัฐทำเพิ่งเสร็จนะคะ ก็เป็นขนมจีนน้ำยาป่านะ เห็นไหม ก็ประมาณนี้มันสุกมันได้แล้วค่ะ เหลือแต่แค่ราดแล้วก็ใส่ เขาจะใส่เขาเรียกอะไร เดี๋ยวเปิดไฟนิดนึงแล้วก็ เขาจะใส่ แล้วใส่ ใบมะกรูดไปแล้วนิดนึงเนาะตอนนี้ก็จะใส่เพิ่มอีก หน่อยหนึ่งที่มีอยู่อะค่ะ โอ้ย sorry ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนนี่ แล้วก็ใส่ ผักแล้วใบมะกรูดแล้วใส่เป็นนิดนึงแล้วเนาะใส่อีก ที่เหลือค่ะให้หมดนะคะ เห็นไหมก็จะคนให้ดูเนาะ ให้มาเพื่อ โชว์น้ำขนมจีนไทยรัฐเพิ่งเสร็จใหม่ๆนะคะปลาหนึ่งตัวนะคะแล้วก็ตีนไก่ด้วยเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะเสร็จทันทีเลยนะคะตอนนี้ รอแต่เสิร์ฟเท่านั้นเองนะคะ เนี่ย เดี๋ยวจะเสิร์ฟแล้วค่ะมีกินกับแก้ม <laughs> กับแก้มกับแก้ม แล้วก็มีผักแก้ม โอ้ยจะได้เสิร์ฟขนมจีนบอโซอยู่นี่ นะคะ โอเคเราจะเสิร์ฟขนมจีนรอสัก10 บาทดีไหมคะ10 บาท20 บาทไม่ต้องขายแพง10 บาทพอเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ โอเค มาไม่กี่นาทีก็ไปเลย ทำไปแล้วเมื่อกี้ขนมจีนก็เพิ่ง จับเองนะคะเนี่ยโอเค เดี๋ยวมาดูใกล้ๆอีกสักพักหนึ่งตอนนี้จะราดให้ดูก่อน ไกลไหมไกลไหม โอเค ปิดก่อนปิดก่อนเดือดซะเหลือเกิน เห็นไหมคะ ก็ ถ้ามีผักอะไร เอาบ่วงบ้านเขานี่นะคะ ก็ไม่มีผักอะไรใช่ไหมเขาก็จับผักใส่อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้แฟนซื้อมาให้นะ รัฐไม่ได้ไปไหน ทำงานแล้วก็แฟนไปซื้อมาให้ ไม่จะซื้อที่ไหนเขาในห้างหรือเปล่า แกก็ไปซื้อได้อยู่ในห้าง โอเค เห็นไหมคะ วันศุกร์อ่ะวันศุกร์ไทยรัฐทำงานเยอะ ก็ไม่มีเวลาไปไหน ก็ให้แฟนไปซื้อแต่นี่เพราะว่าอย่างอื่นไทยรัฐจะไปซื้อเอง วันอาทิตย์อะไรแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ มาไม่กี่นาทีนะคะ แล้วจะ ราดให้ดู เห็นไหมคะหม้อ ฟอดปึ๊บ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 อยู่ ย่อ ไทรัฐเนี่ยขี่โซ่คือไผ่เหรอ ขี่โม่คือพอค่ะ ใช่เห็นไหมคะ เอาสองลูกพอไหมคะลูกชิ้น มีอยู่ห่อหนึ่งค่ะ มันติดอยู่ในบ้าน ก็แล้วก็ซื้อของมาไว้บางทีมันไม่ได้ กินนะคะเขาเรียก เราก็จะมากินวันที่เรา อยู่บ้านหรือว่า วันที่เราไม่ได้ไปซื้ออะไรแบบนี้ ซื้อถ้าออกไปก็ซื้อไว้บางทีซื้อมาก็ไม่ได้ทำทันทีนะคะ ซื้อมาก็ น้ำปลาไหลๆเนี่ยประมาณนี้เห็นไหมคะ โอเค เห็นอยู่เนาะ เดี๋ยว ราดอีกสักหน่อยเดี๋ยว ราดน้ำนิดหน่อย ประมาณนี้ค่ะ ตีนก็มีนะเนี่ย เดี๋ยว โอเคจบแล้วค่ะ มาดูใกล้ๆเลยค่ะ ถ้าจะเติมน้ำปลาก็เติมเอง เพราะว่าทำแบบ บ๊ายบายนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่ มาเร็วไปเร็ว เพื่อว่าไม่เบื่อกัน เห็นไหมคะ ทำแบบรีบด่วนเลยนะคะเนี่ย ประมาณนี้ค่ะที่เราทำ โอเคนะคะ แล้วก็มาดู เห็นไหมคะ เย่ ก็แค่นี้จริงๆค่ะ วันนี้ทำไม่หุงข้าวไม่นึ่งข้าว แต่มันมีข้าวเก่าลูกชายกินมาตอนเช้าก็จบ เราก็จะกินกันแค่นี้ค่ะ แล้วลูกไปซื้ออะไรมาเมื่อกี้ อ๋อ ชูชีเขาไปซื้อมาค่ะเดี๋ยวสักพักจะมาโชว์อีกนะคะบ๊ายบายค่ะ แล้วก็ลืมเลย เขามาถึง